อยากลงปลดล็อกอกหักด้วยนะครับ แล้วอยากให้เขากลับมานะครับ จะเป็นอะไรไหมคะนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คือคุณลงปลดล็อกอกหักเพื่อตัวเองไม่เศร้าก่อน คือคุณต้องฮิวตัวเองให้ได้ก่อน วันนี้หลายคนอยากนะอยากได้แฟนกลับมามากอาจารย์หนูอยากได้กลับมามากเลย อาจารย์ขาหนูอยากได้กลับมา แต่คุณเหมือนกับคนที่คุณเหมือนกับคนไข้และอยากทำงานนะครับ คุณยังมีอาการเศร้าอยู่เลยครับนะคุณยังไม่มีแรงที่ลุกขึ้นมานะครับ ในการที่ปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง เพราะว่าเนี่ยคุณต้องรักษาอาการไข้ของตัวเองให้ได้ก่อน คุณถึงจะทำงานนะอันนี้คิดถูกครับคือเรียนปลดล็อกอกหักอกหักก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ กลับมามีความสุขคือคุณทิ้งความสุขของคุณไว้นานแค่ไหนแล้วอ่ะ คุณต้องจูนตัวเองกลับมามีความสุขก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณจะทำอะไรก็ค่อยว่ากัน นะครับ ไม่ใช่วันนี้น้ำทุกข์อยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ต้องรอคอยโอ้ยเมื่อไหร่จะกลับมา เมื่อไหร่จะกลับมานะครับ ไม่ คุณต้องมีความสุขก่อน นะครับ ถึงจะ มีจุดประสงค์อื่น คือจุดประสงค์แรกคือคุณต้องหายจากอาการอกหักก่อน นะครับโอเคไหมครับนะ